นี่พี่น้องผลงานเฮามื้อนี้เนาะเฮาก็ได้มาตุ่มดินมาพอสมควรครับตุ่มหากหากฝอยเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดทรงนะที่เป็นทรงตกกระถางครับผม เกือบตกกระถางครับกึ่งตกกระถาง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับนี่มาอยู่กับอ้ายนิคม Channel ครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เขาสิพามาหาขุดตะโกครับพี่น้องเราก็ขุดมาได้ ส่วนหนึ่งแล้วครับ เนาะเป็น ไม้ตะโกนะครับอันนี้เป็น ยังต้นหน่อยครับ แต่มื้อนี้เขาสิพาไปขุด ที่เด็ดแล้วครับ อยู่ฝั่งหมุนครับ กาไม้ตะโกมันก็เริ่มหายากเนาะครับเนาะ เขาก็เริ่มไปเก็บไปเฮ็ดครับไปเฮ็ดเป็นบอนไซเนาะ
ไปแต่งกิ่งครับพี่น้อง ไปช่ำแต่งกิ่ง
เพราะว่าภาคเหนือเขาก็ ประกวดไปรอบนึงแล้วเนาะไอ้ บอนไซครั้งที่หนึ่งไปแล้วครับที่จังหวัดลำพูนเนาะ มื้อนี้เขากะว่า ลองเอาไปเฮ็ดไปสร้างมั้งครับ ไปเดี๋ยวพาไปขุดต้นนี้เลยครับ
ไปลุยของใหญ่ครับพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะรอบๆนะครับเด้อ เป็นดินโพ่นครับ โอ้คุณครับ สายลาดับแนวอีสานอินดี้ครับเมื่อนี้เขาบ่ล่าครับ ดับตะโกแน่นอนพี่น้องแต่ว่าต้นนั้นต้นใหญ่เนาะ เขากะปล่อยถิ่มไว้ครับ เขาเก่านี่ครับที่เด็ดของเขาคือต้นนี้ครับผม นี่ต้นนี้ครับ จักสิรอดบ่รอดพี่น้องกับไปฝังดินนี่จักสิได้บ่ได้ครับ นี่เนาะ เบิ่งครับ ขอแค่ว่าเขาได้ตุ่มดินไปหน่อยนึงครับ หลอดโอกาสหลอดก็มีแล้ว ครับประมาณนี้ครับผม
ถ้าได้อยู่ที่นี่จังเลยนะ
มาพี่น้อง มวน มวนน้ำกันพี่น้อง
ตัดตัดตัด
ตัดยังไง
นี่ตัดอันนี้ก่อน นี่ไง
ตัดเคียงเนี่ย
คุณจะชอบตรงไหนคุณก็ตัดเอาดิ
แค่นี้พอ
คุณเลือกพี่คมนะตัดนะ
ผีแล้ว
ตัดง่ายนะ สอบไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
โอ้คนนี้เงานะ
เห็นแล้วปะ
เนี่ยเงา
เออปล่อยมันเลยเดี๋ยวค่อยตัดพุ่น
เอา เอาพี่น้องพ่นปวกพี่น้อง กินนิ่มนะครับนี่ต้นนี้ โอ้ตัดเงาซื้อนี่
ได้เลขตัวไหนพี่น้อง
<laughs> นี่บ่
เออเราตัดเงาคุณรถ โอ้เขาทา
เดี๋ยวขอเวลาขุดแป๊บนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมติดพามาเบิ่งต่อ นี่ครับพี่น้องเฮาขุดตุ่มได้แล้วเนาะข้างล่างมันเป็นโพ่นปลวกครับแล้วมันก็สิมี หากแก้วครับอันนี้นาที่ว่าแม่นหากแก้วครับนี่สิมาจากต้นใหญ่ครับต้นนี้ครับ
หักบ่
เฮาก็ทำการเลื่อยเลยครับผม เลื่อยนี่มันก็สิได้มาเบิดตุ่มครับ ไม่เฮาก็สิรอดครับผม
รอดบ่ล่ะ
อ่ะน่าสิรอดครับ
โอ้รอดแล้วรอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งนั่งเนี่ย นั่งพี่นะมัน ต้องพี่มัน
นี่ครับไม้ก็สิประมาณนี้นะครับเด้อโค้งๆมาเนี่ยเดี๋ยวเขามาเลือกอีกเทียนึงครับ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ เราก็ทำการดึงออกมาครับ เจาะดึงมานะ สายลาดำแนวครับทำการเคียงมา
กินง่ายเดี๋ยววะ
กินง่าย
นึกว่า
ติดเบิด <laughs>
นึกว่าสิยาก โอ้นึกว่าสิยาก
นี่ครับพี่น้องได้มาแล้วครับ
เอาบ่ครับ
บ่ เฮ็ดน่ะ
เนาะเขาก็สิทำการเลื่อยครับ เขาก็ทำการ เลือกครับว่าเขาเสียวไว้โค้งไหนครับ ในใจเขาก็อยากได้ทรงเดี่ยวนะครับเนาะพี่น้อง
อยากได้สองบ่เจ้า ในใจอยากได้ทั้งสองบ่
จับฟังนี้จับ เขาก็ทรงเดี่ยวนะครับเขาเดี๋ยวมาถึงนี่ครับ เสร็จแล้วเขาก็สิเฮ็ดโปกลงครับอันนี้เป็นเทิงเนาะ เขาก็ทำการตัดตรงนี้นะครับพี่น้อง ตัดตรงนี้เนาะเพื่อไว้หรือว่าเพื่อไว้นี่เลย เอาเพื่อไว้เนาะครับเพื่อไว้ก่อนครับ เกินเดี๋ยวก็ขาดครับ เรื่อยแล้วครับ โอ้เลื่อยมันอยู่แต่เจียวได้นี่ โอ้โห
โอ้โห
เลื่อยงอ
บ่น่าเว้าดอก เอา มาทางนี้บ่เนี่ยของคุณน่ะ
นี่ครับ ฮะ
ของคุณทางนี้
โอ้นี่ยังนี่จักรจันทร์มาเนี่ย
แม่น แม่นตัวอ่อนจักจั่น
นี่นี่นี่เป็นไง
จักรจันทร์พี่น้อง
นี่ครับจักจั่นเรไร
เอ้ยบ่แม่น <laughs> เนี่ยไปไว้
เอากิน
จัก
กินมึงดู
จักจั่นจักจั่น
กินให้พี่น้องมึงเนี่ย
จักจั่นยามมันไข่มันลงแนวนี้แหละ
น้องนี่เขาก็ได้ตุ่มมาครับตุ่มหนาๆเลยครับ เขาก็ต่อออกจักหน่อยครับพี่น้อง
อ่า
ถ้าเราเป็ดบ่ต้องเอาออกเนาะ เนาะ
เบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่พี่น้องผลงานเฮามื้อนี้เนาะเฮาก็ได้มาตุ่มดินมาพอสมควรครับตุ่มหากหากฝอยเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดทรงนะที่เป็นทรงตกกระถางครับผม เกือบตกกระถางครับกึ่งตกกระถางครับ เฮาก็สิสิได้ซากใหม่มาครับหน่อยหนึงครับ ใส่มาครึ่งหนึงพี่น้อง งามๆเลยครับ มันออกมาจากต่อนี้นะครับ พี่น้องออกมาจากต่อใหญ่ครับ ถือว่าสวยงามครับ ธรรมศาสตร์สั่ง สั่งมาไว้ครับ เอามาพอพอดีเนาะ
เขาว่าทำไร
<laughs> บ่ได้ทำลาย
บ่แม่นครับ เขาใช้คำว่าเรามาอนุรักษ์นะครับ
แม่นครับ
ขุดไปอนุรักษ์
เลี้ยงเอาไปเลี้ยงครับบอนไซเชิงอนุรักษ์ครับผม ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ทำนี้แล้วครับเด้อบ่ไหวแล้วพี่น้องเมื่อยแห้ง เดี๋ยวพอกันใน อี พี ต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผมว่าคุณต้องไอ้นี่แล้ว